จับมือทำข้อสอบ grammar 5 ข้อ เน้นความรู้พื้นฐาน grammar นะครับ รับรองว่าดูจบแล้วได้เทคนิคการทำข้อสอบไปแบบจุกๆแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วไปครับ ข้อแรก Where blank they from? ตอบอะไรดีครับ มีเวลาให้ 5 วินาทีในการเดานะครับ พร้อมแล้วไป เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบข้อ D ครับ are. Where are they from? แปลว่าพวกเขามาจากไหน มีใครตอบถูกบ้างครับ เก่งมากนะครับ มาดูว่าทำไมข้อนี้ถึงตอบ are นะครับ ประโยคนี้เป็นการใช้ verb to be ตามประธานนะครับ ตัวอย่างเช่น I ใช้คู่กับ am หรือ was ส่วน you, we, they กลุ่มคน เช่น kids พวกเด็กๆนะครับ ใช้คู่กับ are หรือ were ส่วน he, she, it หรือว่าชื่อคนนะครับ เช่น John ใช้คู่กับ is หรือ was นะครับ ข้อนี้ประธานเป็นใครครับ ประธานเป็น they นะครับ they แปลว่าพวกเขานะครับ they ใช้คู่กับ are หรือ were นะครับ ดังนั้น is ผิดนะครับ am ก็ผิดนะครับ ส่วน do นะครับ หลายๆคนสับสนนะครับ เช่น where do they from หรือว่า where are they from นะครับ มาดูกันว่าทำไมถึงตอบ do ไม่ได้นะครับ เพราะว่า do, does, did ต้องใช้คู่กับ verb 1 ไม่ผันนะครับ ตัวอย่างเช่น Where do they come from? Come แปลว่ามาใช่ไหมครับ เป็น verb 1 ไม่ผันนะครับ แปลว่าพวกเขามาจากไหน ฉะนั้นถ้าเกิดจะใช้ do ต้องมี verb 1 เสมอนะครับ ถ้าไม่มีก็จะเป็น where are they from หรือ where do they come from? Where are they come from ก็ไม่ได้นะครับ ต้องเป็น where do they come from หรือ where are they from นั่นเองครับ ข้อ 2 I blank to Germany last year. ตอบอะไรดีครับ 5 วินาที พร้อมแล้ว ไปครับ เฉลยนะครับ ตอบข้อ B นะครับ went. I went to Germany last year. แปลว่า ฉันไปเยอรมนีมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ มีใครตอบถูกบ้างครับ เก่งมากนะครับคำว่า last year แปลว่าปีที่แล้วนะครับ หรือว่าปีที่ผ่านมานะครับ มาดูว่าทำไมข้อนี้ถึงตอบข้อคำว่า went นะครับ ข้อนี้เป็นการใช้กริยา verb ช่อง 2 หรือ verb ed กับเหตุการณ์ที่จบลงแล้วในอดีตนะครับ ตัวอย่างเช่น We went to a movie last night. เมื่อคืนพวกเราไปดูหนังมานะครับ ดูแล้วยังครับ ดูแล้วดูจบแล้วนะครับ ก็ใช้ went went ก็คือช่อง 2 ของ go นะครับ go went gone อันนี้คือช่อง 3 นะครับ เมื่อเกิดขึ้นแล้วและจบลงแล้วก็ใช้ went คำว่า a movie เนี่ยแปลว่าโรงหนังก็ได้นะครับ แปลว่าเราไปดูหนังที่โรงหนังมาเมื่อคืนนี้นะครับ อีกอันนึงนะครับ My son did the dishes by himself. ลูกชายของฉันล้างจานด้วยตัวเองนะครับ ล้างไปแล้วนะครับ ไม่รู้เมื่อไหร่ละแต่ว่าล้างเสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้ did นะครับ เป็นช่อง 2 ของ do นะครับ My son did the dishes คำว่า do หรือว่า did the dishes เนี่ย แปลว่าการล้างจานนะครับ do the dishes หรือว่า did the dishes อีกอันนึงนะครับ He stayed at home all day. เขาอยู่บ้านทั้งวันนะครับ อันนี้อาจจะพูดถึงวันไหนไม่รู้นะครับ แต่ว่าผ่านไปแล้วแล้วก็จบไปแล้วนะครับ เขา stayed ก็คือ verb ed นะครับ อยู่ที่บ้านทั้งวันเลย ข้อนี้ก็เหมือนกันครับ มีคำว่า last year ซึ่งบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนะครับ ต้องตอบ went ช่อง 2 นะครับ go ช่อง 1 ก็ไม่ได้นะครับ gone ช่อง 3 ก็ไม่ได้ going ก็ไม่ได้เพราะว่าต้องมี verb ing นะครับ และข้อนี้ก็เป็นอดีตก็ใช้ไม่ได้นะครับ เจออดีตเมื่อไหร่ตอบ went ตอบช่อง 2 ไว้ก่อนนะครับ ข้อ 3 Where blank he work ตอบอะไรดีครับ 5 วินาที พร้อมแล้ว ไป เฉลยนะครับ ตอบข้อ C ครับ does Where does he work แปลว่าเขาทำงานที่ไหน มีใครตอบถูกบ้างครับ เก่งมากนะครับ มาดูว่าทำไมข้อนี้ถึงตอบ does นะครับ เพราะว่าข้อนี้มี verb คือ work แปลว่าทำงานนะครับ work คือ verb 1 ไม่ผัน ใช้คู่กับ do does did ใช้คู่กับ verb 1 ไม่ผันนะครับ ดังนั้นข้อ A ที่เป็น verb to be นะครับ is ใช้คู่กับ verb ing หรือ verb 3 นะครับ ข้อนี้เป็น verb 1 ไม่ผันคือ work ก็ใช้ is ไม่ได้นะครับ เหลือ does do don't ทำไมถึงตอบ does นะครับ มาดูกัน do ใช้กับ I you we they แล้วก็กลุ่มคนนะครับ ส่วน does ใช้กับ he she it แล้วก็ชื่อคนนะครับ ส่วน don't มาจากอะไรครับ don't มาจาก do not ก็มาจาก do เหมือนกันถูกไหมครับ don't ก็ต้องใช้กับ I you we they แล้วก็กลุ่มคน ข้อนี้ประธานคืออะไรครับ ประธานคือ he he ใช้คู่กับ does นะครับ โอเค ข้อนี้เป็น verb 1 ตัด is ออก ประธานเป็น he ตอบ does นั่นเองครับ ข้อ 4 Julia is busy on Friday, so she can't blank ตอบอะไรดีครับ 5 วินาที พร้อมแล้ว ไป เฉลยนะครับ ตอบข้อ A ครับ come Julia is busy on Friday so she can't come แปลว่าจูเลียเนี่ยยุ่งมากเลยในวันศุกร์ เธอก็เลยมาไม่ได้นั่นเองนะครับ มีใครตอบถูกบ้าง เก่งมากนะครับ คำว่า busy นะครับ B U S Y busy แปลว่ายุ่งนะครับ หรือว่าไม่สะดวกนะครับ ข้อนี้ตอบ come เพราะอะไรนะครับ ทั้งๆที่ข้อนี้มีคำว่า she ใช่ไหมครับ she มักจะตามด้วย verb 1 ที่เติม s หรือ es เช่น comes นะครับ ถ้าบางคนเห็น she ปุ๊บ แล้วมีช่องว่างข้างหลังตอบ comes ก็ผิดทันทีนะครับ เพราะอะไร เพราะข้อนี้มีคำว่า can't นะครับ can't มาจากคำว่า cannot สามารถอ่านได้สองแบบนะครับ คำว่า can't ก็เป็นแบบ US นะครับ หรือว่า can't ก็เป็นแบบ UK นะครับ ซึ่งคำนี้เนี่ยเป็น modal verb นะครับ หรือว่ากริยาช่วยนะครับ คืออะไรมาดูกัน modal verb กริยาช่วยต้องใช้คู่กับ verb 1 ไม่ผันเสมอนะครับ 10 คำจำขึ้นใจ เจอเมื่อไหร่ใส่ verb 1 ไม่ผันเสมอ มีอะไรบ้างมาดูกัน may might shall should will would can could must ought to นะครับ 10 คำนี้นะครับจำเป็นคู่นะครับจำเป็นคู่ไว้นะครับ เจอเมื่อไหร่ตามด้วย verb 1 ไม่ผันเสมอนะครับ ตัวอย่างเช่น he can't drive a car เขาขับรถไม่เป็นนะครับ ส่วนอันนี้นะครับไม่มี modal verb นะครับ ก็จะเป็น he drives a car เขาขับรถนะครับ ก็ผันตามประธานเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้ามี can't มาคั่นเมื่อไหร่นะครับ มี modal verb คั่นเมื่อไหร่ก็ต้องเป็น verb 1 เสมอนะครับ แม้ว่าจะประธานจะเป็น he ก็ตามนะครับ ต้องเป็น he can drive ไม่ใช่ he can drives ไม่ใช่นะครับ ข้อนี้ก็เหมือนกัน she can't come นะครับ มี can't มาคั่นต้องตอบ verb 1 ไม่ผันนั่นเองครับ ข้อสุดท้าย I blank for 2 hours before they arrived ตอบอะไรดีครับ 5 วินาที พร้อมแล้ว ไป เฉลยนะครับ ตอบข้อ C ครับ had waited I had waited for 2 hours before they arrived Arrived แปลว่ามาถึงนะครับ ข้อนี้กำลังบอกว่า ฉันเนี่ยรออยู่ 2 ชั่วโมงนะครับ ก่อนที่พวกเขาจะมาถึงนะครับ มีใครตอบถูกบ้างครับ เก่งมากนะครับ มาดูว่าทำไมข้อนี้ถึงตอบ had waited นะครับ การใช้ had บวก verb 3 หรือ verb ed เนี่ย เราใช้กับเหตุการณ์ในอดีตที่มีลำดับก่อนหลังนะครับ มักจะมีคำเชื่อมเสมอ ข้อนี้คือ before นะครับ เหตุการณ์ 2 อันก็คือเหตุการณ์แรกตรงนี้นะครับ ก่อนที่จะมีเหตุการณ์นี้ต่อมานะครับ มีลำดับก่อนหลังเนาะ อันนี้เกิดก่อน จากนั้นก็จะเป็นอันนี้นะครับ คำเชื่อมที่เห็นบ่อยๆก็เช่น before ก็คือก่อนที่นะครับ after หลังจาก when ตอนที่ because เพราะว่านะครับ มาดูตัวอย่างกัน When she arrived home, her kids had already slept. เมื่อเธอกลับถึงบ้าน ลูกๆก็หลับไปแล้วนะครับ When ก็คือคำเชื่อมนะครับ แปลว่ามี 2 เหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนและหลังนะครับ เมื่อเธอกลับถึงบ้าน ลูกๆก็หลับไปแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ 2 เหตุการณ์ต่อเนื่องกันก่อนและหลัง ต้องใช้ had บวก verb ช่อง 3 หรือ verb ed นะครับ อีกอันหนึ่ง He was exhausted because he had worked all day. เขาหมดแรงเพราะทำงานมาทั้งวันครับ มีคำเชื่อมระหว่างเหตุการณ์นะครับ เขาหมดแรง เพราะเขาทำงานมาทั้งวันนะครับ มีคำเชื่อมปุ๊บ มี 2 เหตุการณ์ปุ๊บ เป็นอดีตปั๊บ ตอบ had บวก verb 3 หรือ verb ed นะครับ ข้อนี้ก็เหมือนกันนะครับ มี before เป็นคำเชื่อมระหว่าง 2 เหตุการณ์นะครับ ต้องตอบว่าฉันเนี่ยอะไรบางอย่างเป็นเวลา 2 ชั่วโมง ก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะมาถึงนะครับ ดังนั้นต้องตอบข้อ C เพราะว่าเป็น had บวก verb ed นั่นเองนะครับ สรุปสิ่งที่ได้สักหน่อยนะครับ วันนี้ได้อะไรบ้างนะครับ การใช้ verb to be ตามประธานนะครับ I ใช้คู่กับ am หรือ was you we they กลุ่มคน ใช้คู่กับ are หรือ were he she it ชื่อคนใช้คู่กับ is หรือ was การใช้กริยา verb 2 หรือ verb ed กับเหตุการณ์ที่จบลงแล้วในอดีตนะครับ ตัวอย่างเช่น We went to a movie last night. เมื่อคืนพวกเราไปดูหนังมาก็คือจบไปแล้วในอดีตนะครับ ใช้ verb ช่อง 2 ส่วน do ใช้กับ I you we they กลุ่มคน does ใช้กับ he she it แล้วก็ชื่อคนนะครับ ต่อมา modal verb หรือกริยาช่วยต้องใช้คู่กับ verb 1 ไม่ผันเสมอนะครับ ตัวอย่างเช่น He can't drive a car. เขาขับรถไม่เป็น แม้ว่าจะเป็น he นะครับ แต่ว่า verb เนี่ยเป็น verb ช่องหนึ่งไม่ผัน เพราะว่ามี can't มาคั่นกลางนะครับ ส่วนคำนี้นะครับ he drives a car จะแปลว่าเขาขับรถนะครับ ก็ผันตามประธานนะครับ เป็น he ก็เติม s เข้าไปนะครับ การใช้ had บวก verb 3 หรือ verb ed นะครับ ใช้กับเหตุการณ์ในอดีตที่มีลำดับก่อนหลังนะครับ และมักจะมีคำเชื่อมเสมอนะครับ ตัวอย่างเช่น He was exhausted because he had worked all day. เขาหมดแรงนะครับ เพราะว่าเขาทำงานมาทั้งวันนะครับ เป็นเหตุการณ์ 2 เหตุการณ์ในอดีตนะครับ แล้วก็มีคำเชื่อมตอบ had บวก verb ช่อง 3 หรือ verb ed นั่นเอง แบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ Where blank she come from ตอบอะไรดีครับ do does หรือว่า is พิมพ์ตอบในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมไปเฉลยให้ อย่าลืมกด like กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ